สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชีวิตเรื่องทาทุกคนนะครับ แอมครับแอม มาแบบนี้เลยนะครับไม่มีฝาปิดนะเพราะว่างานนี้เป็นงานที่มีการเปลี่ยน IC แล้วนะครับ บอกว่า IC พังแล้วก็ไป IC ตัวเก่านะมันพังพอดีไปซื้อ IC ใหม่มาใส่ก็ยังไม่ได้นะไม่ดังเลยนะ โอ้ ตัวนี้นะครับเป็น STK4192 นะครับ เปลี่ยนแล้วทั้ง2ตัวนะครับก็ยังไม่ดังเลย โอ้แล้วมันจะดังไหมล่ะเนี่ยผมทำเนี่ย นะครับ มันไม่ดังเนี่ยเป็นเพราะอะไรล่ะทีเนี้ย สายปลั๊ก ก็โอ้โห นะครับเดี๋ยวลองนะเพื่อนไม่ดังนะบอกว่างั้นนะครับเปลี่ยน IC แล้วนะ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์แล้วนะ เดี๋ยวทีนี้มันไม่ดังเนี่ยมันต้องต่อสายลำโพงเข้าด้วยนะ โอ้เพื่อนๆครับผมต่อเสียงเข้าแล้วก็มีเสียงดังจอดจอด ดังจอดจอดอยู่ โอ้ยสิดังไงบ่นอบัน เอาต้องดูการบัดกีขาก่อนนะเนี่ยขาไอซีเนี่ย มันดังอย่างนี้ <laughs> ดังเบาๆด้วยนะครับดังแค่นี้ฮะต่อเสียงเข้าแล้วดังแค่นี้ มันจะมี ตัวนี้นะ เพื่อนครับ แกะบอร์ดออกมา โอ้ไฟเลี้ยงเขานี่รับได้ถึง37เลยนะเพื่อนนะ นะครับ ทีนี้มาดูมันมีอะไรเสียหายอยู่ไหมตัว R นะมองเห็นตัว R เป็นดำๆ R 2ตัวอยู่นี่นะครับนะ เป็นดำๆนะครับนะ จะเป็นผลไหมเนี่ย จะเป็นผลไหมเนี่ย นะครับ ตัวอื่นไม่ได้ดำนะดำ2ตัวเนี่ย นะครับ ดูด้านล่างวงจรมีการบัดกรีดีหรือไม่นะครับ ด้านล่างวงจรนะครับมีการบัดกรี ก็ไม่ขาดนะครับดีอยู่นะ มีลายวงจรลอกร่อน ก็มีการใส่ลวดละนะ ก็ดีอยู่นะโดยรวมนะครับเดี๋ยวดู R 2ตัวนี่แหละนะครับนะ ผมว่ามันต้องใช่แน่ล่ะ เพราะว่ามันดำมาเพื่อน บอร์ดนี้ก็สัญญาณอินพุตเข้าตรงนี้เลยนะแล้วก็ไปผ่านวอลลุ่มแล้วกลับเข้ามาตรงนี้ ดังเลยนะครับไม่มีชุดป้องกันลำโพงไม่มีอะไรอีกแล้วนะ ออกลำโพงเลยนะครับนะ เดี๋ยวดู R 2ตัวนี่แหละนะครับ เพื่อนๆครับผมได้ทำการยก R ขึ้นมาแบบนี้นะ R ดำๆเห็นไหม ตัวนี้ก็คือ 2.2K นั่นเพื่อน ผลปรากฏว่ามันไม่ขาด ไม่ขาดเลยนะเพื่อน เอาผมวัดให้ดู มันไม่ขาด นี่นะ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดทั้งสองตัวนะครับเพื่อนๆทีนี้เพื่อนคิดว่าตัวไหนมันจะพังนะเพื่อน นี่ก็ดีอยู่ ดีอยู่ดีอยู่ มันก็ดีไปหมดละ ผมก็ได้ทำการดูดตะกั่วอุปกรณ์ พวก C นี่ครับ C พวกนี้นะครับเช็คนะครับนะ ค่าความจุไมโครก็ตรงอยู่นะครับไม่เป็นไรนะ C ทนมากนี่ครับ ต้นฐานพวกนี้ค่าก็ตรง บางตัวก็อยู่ในวงจรก็เช็คออกมาก็ค่าก็ตรงไปเลยนะครับ สีบางตัวไม่ได้เช็คเพราะว่าเขาอยู่ในตำแหน่งฟิลเตอร์พวกไฟบวกอย่างเงี้ยนะมีไฟบวกลงกาวไฟลบลงกาวอย่างเงี้ยนะตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะ ทีนี้ก็ไม่เห็นมีตัวเสียนะครับนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่ง เผื่อขา IC บัตรกีแล้วมันไม่ติดเนี่ย มันไม่ติด IC ได้มาใหม่ก็จริงแต่บางทีมันบัตรกีเข้าไปแล้วมันไม่ติดมันไม่เชื่อมต่อทางไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวผมดำเนินการครับประกอบเข้าไปทีนี้นะครับเพื่อนครับ ผมก็ได้ดำเนินการขูดขา IC แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ ลายวงจร เนาะ เอาเป็นว่าผมเชื่อมต่อแล้วกัน อะไรยังไม่มีตัวใดที่ได้เปลี่ยนนะครับ ที่เห็นก็มี R ตัวนี้ที่ขาดอยู่ นะครับแต่ก็ไม่ได้มีส่วนใดในการทำงานของวงจร ในส่วนของการที่จะทำให้เครื่องดังได้ตัวนี้ขาดก็ไม่เป็นไร ลองเครื่องนะครับ ผมก็ลุ้นอยู่นะเดี๋ยวนี้ เปิดแล้วมีเสียงปรึบเลย มาลองดูนะครับ เปิดเพลงมา โอ้ยบ่ดังเดี๋ยว เสียบสายก่อน โอ้ยบ่แม่นมันสิดังอยู่ว่า มันดังเลยเด้นี่
ดอกเทน้องทั้งมายางดอกเทน้องเงินนายหักบอก ใจใจขันมาเพียงมือลำ ได้เขาไว้นายได้เจ้าเขาสิกินก็ได้ซื้อ ให้หัก
ดังได้ นะครับ ดังได้นะครับ
เดี๋ยวนี้ขั้นมาเพียงใช่ลำเงินได้นอนกำมุงยาว่าหาตอนตู่กระทอง
ทีนี้นะครับดังได้แล้ว แล้วหมุนน็อตเข้าไปได้ดูอีกข้างหนึ่งจะเป็นเหมือนกันหรือไม่นะครับตัวนี้นะ ดังแล้วนะทีนี้
อันหนึ่งคนว่าแนวนั้นน้ำงาง
ไผเห็นก็อยากหลีกไผเห็นก็อยากเว้นบ่เที่ยวเส้นดอกห่วมทาง แล้วทำไมล่ะ แสดงคักเนาะ นี่มัน เป็นแบบนี้ บัตรกีมันไม่ค่อยได้ นะเดี๋ยวเอาใหม่นะเอาออกมาขูดขาแล้วเอาใหม่นะ บัตรกีใหม่นะครับ เป็นแบบนี้แหละ มีหลายขาด้วยนะ นี่นะเหมือนจะติดนะแต่ก็ ไม่ใช่นะ แล้วผมดำเนินการเอา IC ออกมาแล้วขูดขานะครับ ตัวนี้ก็ลองเหมือนกันนะเพื่อนดูตัวต้านทานขาดหรือไม่ ขาดหรือเปล่านะครับไล่เรียงไปหมดตัวเมื่อครู่เกิดจากการบัดกรีที่ไม่ติด ขาไม่สะอาดนะ เดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ จะเป็นเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะครับเพื่อนๆ ลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับใช้วิธีการขูดขา IC เนี่ยแล้วก็เคลือบตะกั่วเลยครับ ตะกั่วให้ความร้อนเข้าไปเคลือบที่ขาเพื่อการบัดกรีที่ง่ายนะ แล้วก็ทำความสะอาดขานะครับ คิดว่าน่าจะบัดกรีได้ดีนะครับตัวนี้ ลองดูนะครับ
หากเขาทั้ง
ดำเนินการนะครับเพื่อนๆ
ลงข้าตัวข้าจะยอมพลีร่างกา
ขา IC หลุดหลวมเหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนด้านนี้นะครับไม่มีแถบลำโพงนะ
ยใจ ใครจะ ชิงแย่งไป
ก็จำเป็นต้องย้ายข้างที่ไม่ได้ใช้นะ
จะใช้หัวใจ ข้าเป็นเดิมพัน
ต้องซับนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับ
ถ้าเหยียบฟ้า
ถึงจะสามารถลองได้นะครับ
ไม่ข้าตัวข้าสิ้นดาจะไปด้วยกัน
ย้ายมาแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับนะ ก็ย้ายมา ลองเสียงนะครับสัญญาณเข้านะครับเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เนี่ย แยกวอลลุ่มต่างหากนะครับ ลองเครื่องนะครับ ตัวนี้เสร็จไปแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ก็ตัวนี้นะครับ
หากเผาทั้งกรุงลงท่าตัวข้าจะยอมพลีร่างกายใจใคร
ก็ใช้งานได้นะครับ อาการก็ ดังเพื่อนเห็นนะครับ ปัญหาเกิดที่การที่ขา IC ไม่สะอาดนะครับเราบัดกรีเข้าไปไม่ติดนะ
จะไปด้วยกัน วันนี้หรือว่า
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ บ๊ายบาย